มองคุยเลย
อีเหี้ยแม่งเด็ก
เอาเลยเหรอ
อย่าถามใครเลย
สวัสดีครับโอเควันนี้ก็มาในธีมแบบว่า
เด็กสั่งวะนี่
เออ
คนละโรงเรียน
แป๊บนึงนะนั่งกันสี่ห้าคนคือจ้องคนเดียวเลย
ทำไมอ่ะ
คือจะเอาเลยมึงเอาปะล่ะ
มึงใจเย็นดิวะ เฮ้ยนี่เรียนช่างอะไรอ่ะ
ช่างออกฮะ มาเร็วอีกแล้วเมื่อกี้ไม่จบเลย
ไอ้นี่เรียนช่างอะไร
ช่างช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะนี่ช่างอะไร
ช่างช่างช่างกิโลขายอ่ะ
ไอ้กูช่างสังเกต กูเอาก่อนนะกูเอาก่อนนะช่างอะไรช่างอะไร
ช่างเติม
อ่า
ช่างน่ารักจริงๆเลยอ๋อ แล้วแล้วเราตกลงช่างอะไร
ช่าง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 
น้องเอ๋ช่าง ดังอยู่ช่างเนี้ยช่างนี้กูรู้จักแต่เด็กนะ คนดังอ่ะ
คนดูอาจจะสงสัยว่าทำไมเราแต่งตัวแบบนี้ใส่ถืออะไรแบบนี้ทำตัวแบบนี้วันนี้จะมานั่งดู teaser หนังเรื่องสี่ King หรือใครจะเรียก Four King ก็ได้แล้วแต่ เปิดดูเลยดีกว่านี่เป็น teaser ใช่ไหม
เป็นแค่ teaser ใช่
อ่า teaser ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเย็นโด
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะ พวกมึงยังจะเรียนสายนี้อยู่ปะวะ
มึงนี่สร้างเรื่องเดือดร้อนให้กูตลอดเลยนะในสมองพวกมึงเคยคิดเรื่องดีๆบ้างไหม
คนดีๆเยอะแยะเสือกไม่เอาเสือกเอาไอ้เหี้ยนี่
ไม่รู้ว่ะ ว่ามันเป็นเสน่ห์ของสายนี้ว่ะ มันสอนให้เราเอาตัวรอด
มึงไม่ต้องคิดมากนะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละ
มึงเก็บข้าวของจากบ้านกูเลยนะแล้วอย่าเสือกกลับมาอีก
สำหรับกูอ่ะเพื่อนกับสถาบันเนี่ย ไม่สำคัญเท่ากัน
แค่นี้เหล็กไฟไปเนี่ย กูว่ากระหนกพายุไม่เงาแน่ ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งโหดจริง
แต่ถ้ากูไม่อยู่บูมึงไม่อยู่ชนเราจะตีกันปะวะ
แต่เหมือนมึงกับกูจะดวงชง
สนใจแก้โชว์กูเลยไหม
อย่าให้กูเจอแม่งแล้วกันเตรียมตัวสวดอภิธรรมศพไปเลยสัส
และอย่าเสือกมายุ่งกับลูกสาวกูอีกเพราะคนอย่างมึง ไม่มีอนาคต
ถึงพวกผมจะไม่มีอนาคตแต่ว่าผมก็มีหัวใจนะเว้ย
แล้วก็คมมีดแล้วก็กระสุนเพราะว่ากูรีบกูอยากจะนอนลุกกูไม่เคยกลัวแม้จะโดนลุก
มึงอย่าเสือก
ให้เพื่อนกูเกิดมึง
กูไม่สนใจแม่กูนอนกลุ้มเพื่อนคำว่าจ่าฝูงกูคิดว่าเนี่ยคุ้มตำรวจมันก็ชุมระแวงจะโดนอุ้มสี่ทุ่มห้าทุ่มกูจะตีมึงอย่ายกมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอมาเสียงปืนดังพ มันไม่เสือกเวอร์ปังปังปังมึงยังตีกันอีกเหรอคิดหน่อยเถอะพ่อหนุ่มอย่าเสลอถ้าไม่เจอหากแม่มึงนอนป่วยพ่อมึงนอนเออมึงอาจจะเห็นค่าชีวิตไอ้เพื่อนเออเผลอเลอมัวเมาคำเดียวถ้าเพื่อนเออ
ไม่ในวิทยาโว้ย
ถ้าเป็นเพื่อนเออ
ไอ้สัตว์มึงเอาลูกกูเหรอ
กูเชื่อนะเว้ย ว่าทุกคนต้องผ่านช่วงเวลาแบบนี้ อยู่ที่ว่ามึงอ่ะจะแสดงออกมาแบบไหนแค่นั้นเอง
วันนี้คือศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมายอยากให้คิดทบทวนดูก่อนอย่าเลยน้องพี่
เย้
เฮ้ยมันน่าดูน่าดู
น่าดูน่าดูมาก
เชี่ยหน้ามันว่ะนะแค่ teaser เนี่ยไอ้สัตว์ต่อยคนเดียว
ใจเย็นใจเย็น
น้องๆทีมงานเราอ่ะบริษัทโอฮาน่ามีคนไปเล่นเป็น extra ในเรื่องนี้ด้วย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
อ่าพกมาพกมาใช่
ใส่ช็อปมาด้วย
เฮ้ย
ใส่ทำไมทำไมนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยมึงทำท่าอะไรเนี่ย
มอบเลยเหี้ย
สู้คนพี่ผมไม่สู้คน
นั่ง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 เออพี่อยากรู้ตอนที่ไปทำงานไปเป็น extra เนี่ยเป็นเป็นยังไงบ้างตอนที่เราไปร่วมงานกับเขาเนี่ย
สนุกครับกล้องถ่ายก็ไปเป็น
เราไปบุ๊กเราไป
ไอ้เหี้ยนี่สักออกโดนรู้ดีอ่ะ
ไปเป็น extra ของ
อย่าให้เสียชื่อไอ้น้อง
โรงเรียนอะไรนะเทคโนโลยีประชาชน
เทคโนโลยีประชาชนครับ
คมมันคมมันคมมัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โรงเรียนเดียวกันโรงเรียนเดียวกัน
ไอ้เหี้ยไม่จะซัดกันเองเดียวเลย
ก็คือไปเล่นเป็น extra ของเทคโนโลยีประชาชนครับ
อ๋อ
พอได้แล้วไม่ได้ทำสักทีเนี่ยกูอยากฟังมันแย่แล้วเนี่ย
ไล่ถลอกหมดแล้วบ้างไอ้เหี้ยในเรื่องมีมีมีทีมไหนบ้าง
จะมีโรงเรียนกนกเทคโนโลยีครับแล้วก็อินทรอาชีวะเทคโนโลยีประชาชื่นแล้วก็มีช่างกลบุรณพลก็สี่โรงเรียนเนี้ยเขาจะมีเรื่องตีรันฟันแทงกันดังอยู่ในยุค เก้าสิบ เขาก็เลยแบบ
อ๋อยุคนั้นเหรอ
ใช่เอาเนื้อเรื่องของสี่โรงเรียนเนี้ยมาทำเป็นหนังครับตีแผ่ให้ดูว่าชีวิตในช่วงนั้นนะยุคนั้นนะมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็แบบสอดแทรกข้อคิดเล็กๆน้อยๆว่าการตีรันฟันแทงอะไรพวกนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ดีมาทำเป็นหนังให้ดู
ดีเอางี้ดีกว่าทุกคนอยากรู้มานานแล้ว
ครับผม
ตอนจบเป็นยังไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงจะ spoil อะไรตอนนี้เลยไอ้เหี้ย
ไม่อยากรู้เนี่ยตอนจบเป็นยังไง
ดิวรู้อ่ะดิวรู้อยู่ดิวรู้ตอนจบเป็นไง
เป็นไงวะ
พี่เป้ตายคนขายติดคุก
โอ้ย concept ตายมาใช่แล้วเป็นไงในตอนถ่ายนี่สนุกไหมมันไหม
สนุกครับพี่ก็ผมจะไปเล่นในพวกซีนที่เขาบู๊กันตีกันระหว่าง
ตีตีต่อยตี
ใช่ใช่ก็จะมีแบบเอฟเฟกต์ระเบิดอะไรสมจริงมาก
จริงเหรอ
ใช่ครับ
แล้วต่อยกันจริงๆไหม
มีต่อยจริงมีคนเผลอคิ้วแตกพี่
เฮ้ย
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่
คิ้วแตกเฉย
เหมือน
คือมันพลาดเหรอ
ใใช่พลาดกันพลาดเพราะว่าคนเยอะมากนักแสดงไปเล่นกันเยอะมาก
มึงออกฉากไหนเยอะที่สุด
ผมจะออกอยู่สองฉากมีซีนที่ตีกันในซอยกับซีนที่ตีกันคอนเสิร์ตช็อกชาร์จช็อก
ตำนานคอนเสิร์ตนี้ตำนาน
ใหญ่ไหมกองกองใหญ่ไหมจากที่ไปดูเขาถ่ายมานี่
มันถึงอะไรพี่เลย
กองกองถ่ายเขาดิอยากรู้ไงว่าอลังการ
ใหญ่พี่ก็เอ็กซ์ตร้าเป็นร้อยคนเลยครับแต่แต่โรงเรียนก็แบบสี่สิบห้าสิบคนเป็นเป็นกองเลยเป็นขโยง
แล้วมีใครที่แบบว่าเรียนในแบบนั้นจริงๆไหม
มีพี่ๆที่เขาเรียนจริงอ่ะเขามาดูการถ่ายทำด้วย
แต่ไม่ได้เล่น
ใช่พี่ๆตัวจริงที่แบบ
มาให้ข้อมูลด้วยอะไร
ใช่
กับสถาบัน
ก็นักแสดงที่มารับบทเนี่ยก็รับบทมาจากตัวตนจริงๆของพี่ๆเขาเลย
ตอนรับบทรับไงโยนมา เฮ้ย จะทำตัวเอง
เครียดมีพี่อย่างเงี้ย
อยากรู้เหมือนกันนะว่าไปดูหนังเนี่ยจะเห็นไอ้บุ๊กสักกี่วิวะ เออลุ้นเหมือนกันนะ
น่าจะเห็นเป็นวุ้นๆอยู่ขอบจอ
แบบเบอร์เบอร์อย่างเงี้ย
เบอร์เบอร์
เบอร์โบเก้เลยหน้าเหลี่ยมเลย
หน้าโบเก้ ถ้าถ้ารักน้องจริงต้องนั่งดูเงี้ย พี่ใจหนึ่งเดี๋ยวบุ๊กหายไปแล้วไอ้เหี้ยกูนั่งนั่งอยู่เงี้ย ไอ้เหี้ยก็ขอบคุณน้องที่มาให้ข้อมูลเราด้วย
จามมาก
อยากรู้อยากรู้วีรกรรมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ของพวกเราบ้างอ่ามีวีรกรรมอะไรกันบ้างไหมใครเล่าอยากเล่าก่อนไหม
พูดพูดก่อนเลยมึงอ่ะ
เออ
เอาตอนเรียนแล้วกันเนาะ
ได้
คือตอนเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยครั้งแรกเนี่ยคือเราประทับใจมากเลยคือนักศึกษานั่งกินเหล้า จริงนั่งกินเป็นกิจจลักษณะด้วยนะ
จริงจังเลยเหรอ
จริงจังเลย
ในโรงเรียนอะนะ
ในโรงเรียนเลยมันโรงเรียนกูจะเป็น
ไม่ต้องไปทักเขาหรอกห้องพักครูมึงก็กินเนี่ย
เออโรงเรียนเลยก็คือเราเข้าไปปุ๊บแทนที่เข้าโรงเรียนครั้งแรกเราจะต้องไปหาอาจารย์ถูกไหม
อ่ะ
ไม่รุ่นพี่เรียกไปหาก่อนพอคุยกับรุ่นพี่เสร็จปุ๊บใช่ไหม เขาก็เชิญออกไปกินข้าวข้างนอกเพราะว่ามันบ่ายสองแล้วรุ่นพี่ก็เฮ้ยไปเว้ยขึ้นรถเมล์กัน เราก็ขึ้นรถกันไปเสร็จปุ๊บขากลับเราจะไปตีเขารุ่นพี่คนเดียวที่เหลือรุ่นน้องปีหนึ่งทั้งหมด ประสบการณ์นี่น้อยนิด พอไปถึงป้ายเมเจอร์เสร็จปุ๊บลงเสร็จปุ๊บรุ่นพี่กูก็เอ้ยเอาเว้ยเรานี่กูทำให้มึงดูมันอยู่บนห้าสิบเยอะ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 เหี้ยหันไปมีแต่เสื้อขาวเต็มไปหมดเลยแบบโอ้โหอะไรนักหนาวน่ะรุ่นพี่กูวิ่งเข้าไปเลยเอ้ย พวกกูแถวหลังถอยกลับเอ้ย
ทำไมอ่ะ
กูว่าเหี้ย
เด็กปีหนึ่งอ่ะใช่ไหม
เด็กปีหนึ่ง
รุ่นพี่มึงเป็นไงวะน่ะงานนั้นอ่ะ
ไม่ก็เลี้ยวเหมือนกัน หันไปไม่เจอพวกกูคนนะไม่ใช่ยนต์เลยเหี้ยวิ่งเข้าไปจะให้ไปบู๊ฟันเขาไม่เอา ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้ประมาณนี้นี่นี่เขาก็เรียนช่างเหมือนกัน
เฮ้ย
แต่ช่างเรียนช่างอะไรช่างกลโรงงานช่างกล เป็นเรื่องจริงปะเนี่ย
จริงอุตสาหกรรม
โก้ทำไมอ่ะ หน้าโคตรพิรุธเลยเฮียอ่ะเล่าเล่าหน่อยเล่าหน่อย
คือในโรงเรียนกูในวิไลกูอ่ะหลังหลังวิไลมันจะเป็นวัด
อืม
ไปเวียนเทียนกันเสร็จปุ๊บออกมาแล้วมีแบบเหมือนวัยรุ่นแล้ว
อืม
โตแล้วแบบไม่ได้ใส่ช็อปไม่ได้ใส่อะไรนะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าวิไลเด็กในวิไลก็แบบเว้ยจัดเหมือนไม่
อืม
อุ้ยอ่าอ่า
กลางอะไอ้เหี้ยแม่งวนกลับมาแล้วก็วิ่งหนีเข้าโรงเรียนกัน โอ้ยหาจัดเลยรอบนั้นแหละ
โอ้ยเด็ก แก๊งเด็กปากซิ่งนี่หว่า
แก๊งเด็กปากซิ่งแก๊งเด็กปากซิ่ง
เออไอ้เหี้ยเอ้ย ตะโกนด่าเขาแล้ววิ่งหนีอ่ะ
ด่าแล้ววิ่งหนีไอ้เหี้ยเขาโตแล้วไอ้เหี้ย
คนเกลียนไหน
สักเต็มตัวเลยตอนนั้นน่ะ
คือป่วนป่วนเฉยๆแหละเออ
ไม่มีอะไรอ่ะ
อ่ะป้องอ่ะป้องต่อไหม
ต่อต่อต่อเลย
อ่ะ
อ่า
แบบนี้เรื่องมานานแล้วนะที่โรงเรียนนะเป็นแต่ว่าเราไปเล่นกีฬากัน
อ่า อ่า
แล้วแบบว่ากระทบกระทั่งกระทบกระทั่งกันในแบบสนามอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราแม่งไม่จบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็นัดกันตอนเย็นไอ้เราก็อ่ะเฮียเราก็พอสมควรอ่ะแล้วก็มีเกือบร้อยคนเหมือนกันอ่ะ
เออเย็ดมาก
พวกแม่งมีมาสี่สิบคนเอง
เออเย็ดมาก
รอเฮียอะไรกูวิ่งกูเข้าไปเลย
เออ
ร้อยคนกิ้งเป็นหมาเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เหมือนเอาชาวนาไปสู้กับนักรบอ่ะ
โอ้โห
แม่งเป็นทุกคนเลยอ่ะ
เหมือนสปาร์ตันไงเหมือนสปาร์
ใช่
เออบวกกับ
ตันน่ะ
เออ
นักกีฬา
สามคนเนี่ยกูกดกันอยู่ปักแม่งเอาไม่ลงแม่งสอกถอสิเพื่อนกูนอนแอบไปแล้ว
อืม
ไอ้เหี้ยแม่งโหดจริงๆ
อ่ะบิ๊กอ่ะ
อ่านี่ตอนแบบว่าตอนไปเรียนเนี่ยมันต้องนั่งนั่งรถเมล์เอาเข้า
อืม
อืม
เรื่องเลยนะ
เอาเรื่องเลย
อ่า
เออนั่งรถเมล์คือมันจะมีโรงเรียนหนึ่งอยู่ใกล้เราแล้วมันจะมีรถเมล์เนี่ยบางทีถ้าวันไหนโรงเรียนเราเยอะเราก็จะขึ้นไปไอ้พวกโรงเรียนนั้นก็จะไม่กล้าขึ้น
อืม
รถกระป๋อรถ
อ่า
อ่า
กระป๋อป่ะ
เออสีสีน้ำเงินอ่า
อ่า
เออพอวันไหนพวกเราเยอะเราก็ข่มแม่งเลยแบบว่าแอคใส่เลยวันไหนพวกเยอะ
นี่ก็
อ่า
เอาละ
สายเกรียนเหมือนกัน
เออ
เกียนเกียน
เฮ้ยเพื่อนกูเยอะกูมาเยอะไม่เป็นไรแบบขึ้นรถปุ๊บมองหน้าเอ้ยมีไรเปล่าอะไรเงี้ย มีไรเปล่าไปเจอกันโรงเรียนนะอะไรเงี้ยเออไปเจอกันไปทำบ้านอย่างเงี้ยเป็นกิจวัตรประจำวัน
เออ อืม
แล้วมาวันหนึงเราออกสายแบบสายสัสๆอ่ะไม่มีเพื่อนอยู่ป้ายรถเมล์เลยแปดโมงครึ่งเก้าโมงออกมารอรถเมล์หน้าโรงเรียนตอนนั้นไม่มีรถมาฟื้บปึ๊บเราขึ้นไป
อ่า
มองหาที่นั่งไปข้างหลังโอ้โหเต็มเลย <laughs> เต็มเลยเราคว้ากระเป๋าได้ปุ๊บรีบนั่งข้างหน้าเลยทำตัวเป็นติ่มๆอะทำไม นั่งแบบกดกดเลยทำตัวทำตัวเล็กที่สุดอะ
ทำทำกันบ้านโชว์แม่งเลย
เก่ง เก่งเก่งหัวตลอดเวลาปะเนี่ย
ไม่มีอะไรวันนั้นก็นั่งไป
อ่า
แค่นี้แหละไม่มีอะไร
อ่ะ
ไม่ไม่เคยแต่ไปแบบว่าหย่อๆแย่ๆไป
แซบปากแซบเฉย
อ๋อ
อ่าแต่แบบว่า
ปากแซบแต่แต่ถึงเวลาจริงก็
คือมึงเล่ามึงมึงหาเรื่องกันทุกวันไม่เคยซัดกันเลยหรือเปล่า
ไม่เคยไม่เคยพอถึงเวลาจริงเราตัวเล็กไงเราแอบไงเราทำตัวเล็กๆไว้ก่อน
อ๋อ อ๋อ
เราทำกันบ้านโชว์เขาเลย
แต่ถ้าพวกเยอะปุ๊บ
ใช่ มาดิ
เปียะ
อย่างนี้เลย
ตึงเปียะ
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
อ่า
อ่าวันนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ของดิวมีอ่ามีเรื่องนึง
อ่า
อ่าจะเป็นสมัยมัธยมแล้วกันดิวเป็นโรงเรียนที่เป็นชื่อโรงเรียนแล้วก็เป็นสองทิ้งท้ายแล้วจะมีแบบโรงเรียนที่หนึ่งเออ
สาขาสองสาขา
อ๋อ
สาขาสองอ่ะโรงเรียนที่
สอง
อ๋ออ๋อ
คือสาขาสอง
เออ
ไอสาขาสองกับสาขาหนึ่งเนี่ยแม่งจะไม่ค่อยถูกกันอ่าไอพวกสาขาสองเนี่ยจะเป็นพวกแบบห้าวหน่อยวันหนึ่งก็จะไปเอาเนี่ยจะไปเอาสาขาหนึ่งดิวจะเป็นพวกที่เป็นเป็นหน่วยเก็บอาวุธ
เออ อืม
กระเป๋าดิวจะมีมีดอยู่ประมาณสิบเล่ม
เอาโอ้ยเฮีย
แล้วเหน็บเหน็บตรงนี้อีกอย่างละสองฝั่งละสอง
เออ
ร้านร้านค้า item
ราคา item
เออ
ไปถึงปากทางลำลูกกา เป็นแบบจุดที่แบบเออเนี่ยนัดกันไว้แล้วพอเริ่มตีใช่ปะก็โยนกระเป๋าไปให้เพื่อนแล้วเปิดออกปึ้มเพื่อนก็หยิบมีดแล้วก็วิ่งลงไปเพราะนั้นก็เฮ้หนีหรือก็วิ่งไล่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 แล้ววิ่งวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาเสร็จสักพักหนึ่งมีคนทักเฮ้ยไอ้ดิวโดนฟัน เลือด เลือดแบบตรงเนี้ยเลือดเต็มเลยแล้วดิวก็บอกเฮ้ยกูไม่ได้โดนกูอยู่ท้ายสุดกูจะโดนได้ไง
อืม
สักพักหนึ่งก็ดิวก็เริ่มรู้สึกเจ็บๆพี่
อืม
มีดบาดตรงนี้ ไอ้ที่เหน็บไว้อะพี่
จังหวะวิ่งอ่ะ
เออจังหวะ
ไม่มีปอกอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้ปอกเลย
ไม่มีปอกเลย
เด็กช่างเด็กช่างเขาจะแบบว่าปอกเวลามีเรื่องปุ๊บเขาจะฟุบออกมาเลย
ใช่
ปุ๊บออกมาที่โอ้โหบาดเดียว
เฉือนเล่นตั้งแต่นี่เลยสัตว์
ส่วนส่วนใหญ่กางเกงเด็กช่างจะขาด
ใช่หูกางเกงอะไรตรงนี้ขาดเละหมดเลยดิวิ่งแบบเต็มที่
จังหวะวิ่งมันมันเสียดสีไง
กูว่าแล้ว
โง่ๆซะ
ไอ้พวกพกเยอะๆเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
เนี่ยมันจบด้วยความที่ไม่มีอะไรอีกแล้ว ตีเขาสักทีเลย
ไปเที่ยวสงกรานต์เลยแม่งก็เต้นเต้นนะก็ดื่มก็เมากันเต้นเต้นกับรุ่นพี่เยอะแยะอยู่กันประมาณสิบยี่สิบคนเลย มีคนมาหาเรื่องเหมือนแบบมาหาเรื่องมาคว้างขวดใส่อย่างเงี้ยเออก็กูเลยซัดกันเลยจับได้คนนึงก็ตุ๊บตับรุ่นพี่กูกระโดดเปิดเลยตั้มตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเสียงขวดเหมือนพวกมันมาช่วยแล้วเสียงเพ่งออกมาก็เดินออกมากันไอ้นั่นจมอยู่นะจมนะเดินออกมากันกูหันไปเจอ ฮะ ไอ้คนที่กระทืบอ่ะคนที่กูจะกระทืบอ่ะยืนอยู่ไอ้คนที่นอนอ่ะรุ่นพี่กู
ตัวเปิดนะ ตัวเปิด
แล้วเจ็บเจ็บลุกขึ้นมาไอ้เหี้ยใครกระทืบกูวะใครกระทืบกูมึงเห็นวะเหี้ย
ไอ้เหี้ยเปิดเข้าไปก่อนไม่รอเพื่อนเนี่ย
เป็นกูก็งงไอ้เหี้ย
เหมือนในหนังอะไอ้เหี้ย ไม่มีใครกล้าพูดอะไรสักคำเลยปล่อยให้มันจบไปแบบนั้นเลย
กระทืบกูทำไม
แต่ทุกคนรู้หมดว่ากระทืบรุ่นพี่ตัวเอง
ใช่แต่ว่าทุกคนไม่พูดเลยอ่ะแล้วก็พาพี่เขาไปทำแผลก็นั่งกินเหล้ากันต่อ
ทุกวันนี้รู้ยังเนี่ย
กูว่าก็รู้ตอนนี้แหละเนี่ย อ่ะทั้งนั้นทั้งนี้ก็เรื่องที่เราเล่ากันมามันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ดีนะอาจจะเป็นความความคึกคะนองของวัยเด็กวัยรุ่นที่ทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วนก่อนก็คือมันเป็นเรื่องไม่ดีหรอกการตีกันอย่างเงี้ย
จริงพ่อแม่เดือดร้อนนั่นแหละ
ใช่เดือดร้อนทุกฝ่าย
ยอมรับเลยว่าตอนนั้นตามเพื่อนมาก
อย่าอย่าอย่าทำอะไรให้พ่อแม่เดือดร้อนดีกว่า
อ่าดีกว่า
จริงคนที่เขาเป็นห่วงเราข้างหลังอ่ะเขาจะลำบากเขาจะเสียใจไง
ใช่
เลี้ยงมาสิบกว่าปีโดนฟันแขนแหว่ง
เออ
จบ
บางคนโดนเอาคืนที่บ้านไปยิงที่บ้านโดนพ่อแม่เรา
โดนยันบ้านเลยนะ
โดนปาระเบิดใส่ที่บ้าน
ไม่ดี
โดนเปิดประตูบ้านเข้ามาในบ้านเลยนะ
เจอเจอเขาสืบนะสืบเจอบ้าน
ใช่จบเลย
ลำบากไปทุกหย่อมย่า
กูก็เคยโดนทวงยันบ้านเลยเดินมายันบ้านเลย
เฮ้ย
มากระทืบ
กูหลีป่ะ
มาไอ้นี่ทวงค่าเช่าบ้าน
ปัง ปัง พอพอป้องหูหมดได้เหี้ย
อยากเก่งเก่งมาโชว์มาแข่งกันโชว์ผลงานดีกว่า
สร้างชีวิตสร้างครอบครัว
ใช่ใครมีตังค์แม่งโคตรเท่เลยทุกวันนี้ใครเก่งเท่ที่ไหน
ใครเรียนช่างช่างอิเล็กก็น่ะปั้นหุ่นยนต์เลย
โอ้ย
อาซิโมภาคเจ็ด
สายประกวดไปประกวดดีได้ตังค์เป็นล้านนะ
ใช่ใช่ใช่ดีดีดี
ก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าใครจะอะไรไงยังก็มีสติกันไว้ก่อน
โอเค
แล้วก็ยังไงก็ฝากหนังเรื่อง โฟร์ Kings ไว้ด้วยนะฮะบอกเลยเดี๋ยวเข้าวัวไปดูนะมันน่ามันว่ะ
เข้าวันที่เท่าไหร่
เข้าวันที่เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เย้ ก็นั่นแหละก็ยังไงเชิญน้องๆหนูๆอาม่าอากงเนี่ยอาม่าอากง
ไปไปดูเลยเผื่อลึกเขาหลัง
เออเพื่อน ไอ้เหี้ยสมมติอาม่าอาม่านั่งดูอยู่นะแบบใจขึ้นอ่ะถอดฟันปลอมวางศอกคนละข้าง
ตาลุกโอ้ยเนี่ยวิวแชร์ไป
ไอ้เหี้ยลั่นลงหนังเลยนะ
ไอ้หนังมาให้ข้อคิด
เออ
ให้ข้อคิด
แล้วหนังมันมีสอดแทรกข้อคิดให้เราได้คิดกันด้วยก็ก็ประมาณนี้นะยังไงก็ฝากหนังเรื่อง โฟร์ King ไว้ด้วยนะครับก็ไปชมไปติดตามกันโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โอน่าด้วยฝากหนังเรื่อง โฟร์ King ด้วยไปติดตามไปดูกันด้วย
ครับ
สำหรับวันนี้โอน่าขอลาไปก่อนสวัสดีครับเฮ้ยป่ะ
ไป
ข้างล่างเจอใครแก่ๆเล่นแม่งเลยหนุ่มหนุ่มๆอย่านะหนุ่มๆเดี๋ยวสู้ไม่ได้
ประกาศนาก่อนปังหิวเว้ย
แล้วถ้ามันแบบว่าอยากประกาศสักดาจัดๆอ่ะ มันจะพูดสีขำเว้ย
จริงๆนะมึงไม่ถือบัตรอย่างนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย
โอฮาน่าเว้ย โอ เอช เอ เอช เอ โอฮาน่าเว้ย